สวัสดีค่ะ จะพามาดูรกแมวนะคะ ตัวนี้ขั้นตอนนะคะ การเก็บรักษานะคะ ทาขมิ้น แล้วก็ตากแดดนะคะ ตากแดดผึ่งลมนะคะ 9 วัน 9 คืนนะคะ น้องแมวคลอดลูกสไป สปอตค่ะ ขออภัย สปอตคลอดลูก นะคะ ออกมาแล้ว2ตัวนะคะ ตอนนี้2ตัวนี้รกนี่ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเข้ามาก็มาเจอเลยนะคะ เข้ามาเจอเขาคลอดลูก มาแล้ว2ตัวค่ะ นะ ตัวนี้ ไม่รู้เลยว่าคลอดลูกนะคะ เข้ามาเจอแล้วค่ะ2ตัว นะ ตัวนี้ คลอดลูกแล้วเหรอลูก ไม่บอกแม่เลยนะ ไม่บอกกันบ้างเลย ตัวนี้ตัวที่3มาแล้วค่ะท่าน ตัวที่3ออกมาแล้วค่ะ ดูรกเขายังห้อยติดอยู่นะคะ ตัวนี้ เขาไม่กัดนะคะ ตัวนี้ มาดูเขาจะให้เราไหมนะคะ มาดูกันนะคะ ตัวนี้เขาให้มาค่ะ รก ตัวที่3ตัวที่4นะคะ น้องไม่กัดให้ขาดนะคะ เขาแค่เลีย นะคะ เขาเลียกินเขาไม่กัดขาดนะคะ ตัวนี้ เขาห้อยไว้นะคะ ตัวที่3นะคะ ตัวที่3ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ นะ ตัวนี้3สีค่ะ ตัวที่3นี้ได้ลุกมานะคะ นี่ตัวนี้มาแล้วนะคะ เขาไม่กัดนะคะ ตัวนี้ได้อยู่ นะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วรอ ตัวที่4ค่ะ ตัวที่4เป็นสีไหนมาชมกันเลยนะคะ ตัวที่4สีดำนะคะ ตัวนี้ ออกมาแล้วค่ะ สดๆเลยนะคะ นะ สวยมากเลย สีดำเมี่ยมเลยนะคะ คอกที่2ค่ะ คอกแรกเขาไม่ได้ให้รกมานะคะ คอกนี้มา4ตัวนะคะ ให้ได้รกมา2ตัว ได้รกมาเขาไม่กินนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ รก นะคะ อย่าเพิ่งเปิดนี้ไปไหนนะคะ เดี๋ยวรอชมรกแมว เราให้ดูรกแมวกันสดๆเลยนะคะ นะ รอก่อนนะคะ ชมน้องแมวกำลังน่ารักเลยอะค่ะ นะก็มี3สีหางไม่ขอดนะคะ คอกนี้หางสวยทั้งนั้นเลย พ่อเขาสวยค่ะ พ่อเขา ถ้าเคยเห็นภาพเห็นคลิปนะคะ ช็อกโก้ค่ะ พ่อเขาช็อกโก้นะคะ สวยงามนะคะ พันธุ์ผสมค่ะ เปอร์เซียค่ะ พันธุ์ผสมนะคะ ตัวใหญ่ นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ มาดูน้องแมวของเราสดๆเลยนะ ถ่ายทำให้ดูสดๆนะลูกนะ โอ้ย คอกนี้เยอะหน่อย4ตัวนะลูก เฮงเฮงรวยรวยนะคะ ใครดูจบคลิปนี้เฮงเฮงรวยรวย อย่าเลื่อนผ่านอย่าเลื่อนข้ามนะคะ นะน้องมาให้โชคให้ลาภ ต้องชมกันนะคะ นะต้องชมกัน8นาทีค่ะ นะ ชมกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆนะ เขาน่ารักมากเลยนะคะตัวนี้ ถือกล้องไปด้วยนะคะ นี่ตัวนี้รกแมวนะคะยังคาอยู่ เขาให้มานะคะ2รก อีก2รกเราไม่รู้นะคะ เขาแอบคลอดนะคะ อย่าตีกันนะลูก ยังคาอยู่นะคะ ตัวนี้รกแมว เขาเบ่งให้เรานะคะ ตัวนี้ นะ ตัวไหนที่เขาไม่ให้เขาจะกินนะได้มาแล้วนะคะ นะรกที่2นะคะ นะได้มา2รกค่ะ สวยงามเลยนะคะ นะ แล้วก็ ไปทำการคลุกนะคะ คลุกขมิ้นนะคะ ตากแดด7วัน7คืน บางคนก็บอก9วัน9คืนนะคะ สำหรับเราเราคิดว่านะ อาจจะตากจนแห้งนะคะตัวนี้นะ น่าจะไม่ได้นับนะคะ เขาก็นำโชคให้โชคมาตลอดเลยนะคะ นะ ได้โชคมาแล้ว นะ ตัวนี้รกแรกนะคะ ตัวนี้รกแรกค่ะ นะ สวยงามนะคะ สวยมากเขาเป็นถุงอย่างนี้เลย นะ ถุงอย่างนี้เลยค่ะ สวยๆเลย สวยงามมากเลยค่ะ นะ ให้โชคแม่มานะลูกนะ เอาไปคลุกกับขมิ้นนะคะ ขมิ้นป่นนี่แหละค่ะสดๆนะคะ คลุก นะแล้วก็เทใส่เข้าไป แล้วก็ไปทำการตากแดดทิ้งไว้นะคะ นะ ใส่เข้าไป บางคนก็ไป ปลุกเสกอะไรอย่างเงี้ยนะ ของเรายังไม่ได้ปลุกเสกนะคะ เราก็ขังนะคะ ของเขาให้มานี่คือขังอยู่แล้วนะ ถ้าเขาไม่ให้เขาจะกินนะคะ เขาไม่ให้เราจับหรอกค่ะเขาจะกินนะ เขาจะแย่งไว้จากมือเลยเจอมาแล้วนะคะคอกแรก นะคะ เขาไม่เห็นโผล่ไม่ให้โผล่ออกมาให้เห็นเลยนะ เขากินเลยนะคะคอกแรกนะคอกนี้เขาไม่กินเขาให้นะคะ ขุดออกมาหมดเขายังไม่ได้มองเลยเขาไม่มองเลย เราต้องจับออกมากันสดๆเลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ขอให้เฮงๆรวยๆกันนะคะ สวยงามเลยค่ะ ทาขมิ้นตากแดดนี่ ของนำโชคชั้นดีดูแลเขาด้วยนะคะเขาเกิดมาไม่ได้ดูแต่เอารกนะคะ เรารักเขาเหมือนลูกนะคะ นะดูแลเขาอย่างดีนะ ตัวนี้ก็เอาน้ำเอาท่าให้ กินนะคะหลังคลอดเขาจะหิว ต้องมาวางไว้เลยเขาไม่หนีไปไหนนะเขากลัวลูกเขา นะคะเขากลัวลูกเขา ไม่หนีต้องเอามาให้เขา นะคะตามนี้เลยค่ะเฮง